สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมพบกันวันนี้3 กุมภาพันธ์ 2564 ครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยกดติดตามช่องโชคดีดอนยูทูบช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเมื่อท่านกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนและเลือกทั้งหมดเราขึ้นคลิปใหม่เมื่อไรท่านจะไม่พลาดชมข่าวสารดีๆแน่นอนครับ การตรวจผลว่าใครจะได้เงินเยียวยา 7,000 เราชนะหรือใครจะไม่ได้ครับ วันที่ 5 กุมภาพันธ์นี้สามารถตรวจได้กลุ่มแรก และวันที่ 8 เป็นต้นไปตรวจกลุ่ม 2 ตรวจได้ นะโดยที่เว็บไซต์ www.raochana.com เนี่ยเขาจะทำ ปุ่มให้เข้าไปกดตรวจได้นะครับ วันที่ 5 กุมภาพันธ์กลุ่มที่จะเข้าตรวจได้ก็คือ กลุ่มที่ไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ กลุ่มที่ไม่ต้องลงทะเบียนก็คือกลุ่มที่เคยใช้สิทธิ์คนละครึ่งกลุ่มที่เคยใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันและมีแอปเป๋าตังมาก่อนกลุ่มนี้ไม่ใช่กลุ่มที่ต้องลงทะเบียน เราชนะนะแต่วันที่5เนี่ยเข้าไปกดตรวจสอบสิทธิ์ได้ โดยกดเข้าที่เว็บไซต์เขาจะทำปุ่มกดตรวจสอบสิทธิ์นะท่านก็กดตรวจสอบสิทธิ์ เวลากดตรวจสอบสิทธิ์แล้วเขาจะให้ใส่ข้อมูลเลข13หลักใส่ชื่อสกุลใส่วันเดือนปีเกิดก็ใส่แล้วก็กดตรวจ ถ้าหากว่า ท่านได้รับสิทธิ์เขาก็จะบอกว่าได้รับสิทธิ์ ถ้าหากว่าไม่ได้รับสิทธิ์เขาก็จะบอกว่าไม่ได้รับสิทธิ์เพราะอะไร5 กุมภาพันธ์เข้าไปตรวจสอบได้นะครับ กลุ่ม เริ่มตรวจได้5 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปท่านจะตรวจวันไหนก็ได้นะครับ กลุ่มแรกนะครับ กลุ่ม2เริ่มตรวจได้วันที่8กลุ่ม2นี่ใครครับกลุ่ม2คือกลุ่มที่ลงทะเบียนที่เว็บไซต์เราชนะลงทะเบียนไว้แล้วใครลงทะเบียนก่อนวันที่8วันที่8 กุมภาพันธ์ก็ตรวจ เข้ากดตรวจสอบสิทธิ์ได้นะ ส่วนคนที่ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่8 กุมภาพันธ์ถึง12 กุมภาพันธ์อันนี้ก็จะตรวจได้ทีหลังนะส่วนใครลงทะเบียนตั้งแต่29 มกราคมถึง7 กุมภาพันธ์เนี่ยวันที่8เข้ากดตรวจสอบสิทธิ์ได้เลยก็จะรู้ว่า ใครได้ 7,000 หรือใครไม่ได้ เอาใครไม่ได้ก็ไม่ได้ไป ส่วนใครที่ได้ก็ต้องมีเรื่องที่จะทำต่อค่อยมาชมคลิปของเราต่อไปว่าทำอะไรต่อไป จึงจะได้เงินนะและเริ่มไปใช้เงินวันไหนต่อไป สำหรับคลิปนี้นำเสนอมาเพียงเท่านี้ครับขอให้ทุกคนทุกท่านที่ชมคลิปนี้เข้าตรวจสอบผลแล้วตามวันเวลานี้ขอให้ได้ 7,000 ทุกคน สวัสดีครับ